สวัสดีค่ะ ฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 แนวทางเด่นเฉพาะบนค่ะ
เพื่อนใหม่ไลค์แชร์ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเป็นเพื่อนกันนะคะ
ตามไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
มาดูหลักสิบบนกันต่อนะคะ งวดที่ผ่านมาหลักสิบบนเราได้ 1 2 3 4 5 นะคะผลรางวัลออก 1 5 3 5 1 5 เข้าไปที่หลักสิบบนนะคะเรามาดูงวดประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะคะ สูตร 10 บนเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 4 ครั้งบวก 1 คงที่นะคะ 1 บวกกัน 4 ครั้งก็ได้ 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวกทีละ 1 แต้มให้ได้ 5 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 6 7 8 9 หลัก 10 บนเราได้ 5 6 7 8 9 ค่ะไปดูกันต่อที่หลักหน่วยบนนะคะ สูตรต่อเนื่องจากงวดที่แล้วค่ะ มาต่อกันที่หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาเราได้หน่วยบน 6 9 1 2 3 ผลรางวัลออก 1 5 3 5 1 3 เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะเรามาดูการคำนวณงวดประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 กันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวกหลัก 10 ล่างบวก 2 คงที่นะคะ 1 บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 หลักหน่วยบนเราได้ 9 2 4 5 6 ค่ะเราไปจับคู่กันก่อนเนาะจับคู่บนตรง 2 ตัวบนตรงนะคะ เรามาจับคู่ 2 ตัวบนตรงกันค่ะ จะได้ 25 ชุดตรงนะคะ 25 ชุดก็จะได้ 59 52 54 55 56 69 62 64 65 66 79 72 74 75 76 89 82 84 85 86 99 92 94 95 96 ตัวนี้เป็น 2 ตัวบนตรง 25 ชุดนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นแอดเน้นให้ 6 ตัว 6 ชุดนะคะ ก็จะเน้นที่ 75 76 79 85 86 และ 89 ค่ะ เราไปต่อกันที่สูตรใหม่นะคะ สูตรระยะสั้นนะคะหลักร้อยสิบหน่วยกันค่ะ มาดูการคำนวณหลักร้อยบนกันค่ะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน3ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาวางนะคะ บวก2คงที่5 3 15 ใส่ 5 5 2 เป็น 7 7บวก3เป็น 10 ใส่ 0 0บวก1เป็น 1 หลักร้อยบนเราได้ 5 7 0 1 ค่ะ งวดต่อมาผลรางวัลออก 1 5 3 5 1 ค่ะ 1 เข้าไปที่หลักร้อยบนนะคะ งวดต่อมา 1บวกกัน3ครั้งได้ 3 นำ3มาวาง 3บวก2เป็น 5 5บวก3เป็น 8 8บวก1เป็น 9 หลักร้อยบนเราได้ 3 5 8 9 ไปต่อกันที่หลัก10บนกันเลยค่ะ มาดู10บนสูตรที่2นะคะ เราจะใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10 1ครั้งบวก9คงที่5บวก5เป็น 10 10บวก5เป็น 15 15บวก9เป็น 24 ใส่ 4 4บวก1เป็น 5 5บวก3เป็น 8 8บวก1เป็น 9 10บนเราได้ 4 5 8 9 ค่ะ งวดต่อมาผลรางวัลออก 1 5 3 5 1 5 เข้าไปที่หลัก10บนนะคะ งวดต่อมาค่ะ1บวกกัน2ครั้งได้ 2 2บวก5เป็น 7 7บวก9เป็น 16 ใส่ 6 6บวก1เป็น 7 7บวก3เป็น 10 ใส่ 0 0บวก1เป็น 1 หลัก10บนเราได้เด่น 6 7 0 1 ค่ะ หน่วยบนค่ะ หน่วยบนเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง บวกหลัก10 1ครั้ง บวก8คงที่นะคะ5บวก5เป็น 10 10บวก5เป็น 15 15บวก8เป็น 23 ใส่ 3 3บวก1เป็น 4 4บวก2เป็น 6 6บวก1เป็น 7 เราได้หลักหน่วย 3 4 6 7 ค่ะ ผลรางวัลออก 1 5 3 5 1 3 เข้าไปที่หลัก หน่วยบนนะคะงวดต่อมาค่ะ1บวกกัน2ครั้งได้ 2 2บวก5เป็น 7 7บวก8เป็น 15 ใส่ 5 5บวก1เป็น 6 6บวก2เป็น 8 8บวก1เป็น 9 เราได้หลักหน่วยบน 5 6 8 9 ค่ะ มาดูจับคู่2ตัวบนชุดที่2นะคะ จะได้ 6 5 6 6 6 8 6 9 7 5 7 6 7 8 7 9 0 5 0 6 0 8 0 9 5 5 5 6 5 8 5 9 นะคะ จะชนสูตรที่1อยู่6ชุดนะคะ 6 5 6 6 6 9 7 5 7 6 7 9แล้วไปชนตัวที่แอดเน้นก็คือ 75 76 และ 79 นะคะ ชนเลข 73 ชุดนี้นะคะ ก็ขอให้ สมาชิกพิจารณานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรทุกสูตรรอวันหลุดเสมอค่ะ ที่ทำมา คำนวณมาเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้การันตีว่าจะมา 100% ค่ะ
ชุดสรุปแอดสรุปให้ 2 ตัวบนได้ 6 ชุดนะคะ มี 65 66 69 75 76 79 ส่วน 3 ตัวบนค่ะ สรุปได้ 6 ชุดนะคะ 869 876 879 966 969 และ 975 ค่ะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ